สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีธาตุลม วันนี้พบกันในคลิปของความรัก รักเน้นๆ ไม่ปนเรื่องอื่นนะจ๊ะ ชาวราศีธาตุลมก็ให้การตอบรับด้วยดีเสมอมานะ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง YouTube Somma Taro ด้วย และคนที่เคยดูกันมาหลายรอบหลายครั้งแล้วหลายคลิปแล้ว ฝากกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับ Somma Taro ก็มาที่ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้นสำหรับความรักเน้นๆ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าจะเปิดพื้นดวง สถานการณ์โดยรวมทั่วไปการเงินการงานความรักสุขภาพ อันนี้ถามได้ไม่จำกัดคำถาม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดที่ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้นะจ๊ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ส้มมะต้องการก็คือการ subscribe การกดติดตามและกดแชร์คลิป ทุกๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิป เปิดไพ่รายวัน เปิดไพ่แต่ละราศีประจำเดือนนะคะ หรือเปิดไพ่ดูดวงความรักโดยเฉพาะแบบนี้นะ ขอแค่คนละหนึ่งแชร์ ขอแค่คนละหนึ่ง subscribe กดไลค์ส่งคอมเมนต์ส่งพลังบวกเป็นกำลังใจให้กันนะ ส้มมาจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ทุกคนฟรีๆ ทำคลิปให้ทุกคนทุกๆเดือนมาบอกมากล่าวกันนะ มีอะไรต้องบอกต้องเตือนหรือว่าต้องเฝ้าระวังกันไหม เราก็อยู่ตรงเนี้ยเราก็เป็นพลังบวกให้กันนะอ่ะ เริ่มต้นจากชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนไพ่ The Hangman พระสังฆราช และห้าไม้เท้า อยากจะบอกว่าเถียงกับตัวเองให้จบ ความวุ่นวายที่อยู่ในชีวิตและจิตใจของคุณตอนนี้เถียงกันให้จบซะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด จะเป็นคนมีคู่ จะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีเรื่องให้ลำบากใจ เถียงกับตัวเองให้จบ ต้องการแบบไหน ชอบแบบไหน คนมีคู่อาจจะต้องคงสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ก่อน เพราะว่าแฮงแมนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก รอคอยจังหวะเวลาโอกาส บางคนเบื่อ บางคนอยากเลือก อ่า อยากเลือกไปแบบไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง อยากเลือก อยากเลิก เพราะว่าทัศนคติของคุณกับคนรักบางครั้งก็มันไม่ตรงกัน แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าต้องอดทน ต้องเหนื่อย ต้องพยายาม รอเมื่อไหร่มันจะดี เมื่อไหร่มันจะดี เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์สำหรับตัวเราอาจจะต้องค่อยๆคิดนะ ถ้าอยากจะไปต่อหันหน้าเข้ามาคุยกัน คุยกันแบบผู้ใหญ่ หรืออาจจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยพูดช่วยเจรจานะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์มัน มันถึงจุดอะไรอ่ะ มันยังไม่ใช่จุดแตกหักอ่ะ แต่มันเป็นในลักษณะที่ว่าต่างคนต่างอยู่หรอ หรือแยกกันอยู่ หรืออะไรแบบเนี้ย มัน มันเต็มอิ่มแล้ว มันเป็นถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะ ถามตัวเองเหอะ ถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ อยากจะเลิกเลิกซะ เถียงกับตัวเองให้จบ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะ แล้วจะได้ปลดปล่อยชีวิตตัวเองให้เป็นอิสระ เรื่องบางเรื่องถ้าตัดสินใจได้เลยก็ตัดสินใจ แต่ถ้าเรื่องบางเรื่องจำเป็นต้องรอเวลาประเมินสถานการณ์อีกสักระยะหนึ่งก็ ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดและตัดสินใจทีหลังก็ได้ แต่ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่อยู่ไกลกันหรือต่างคนต่างอยู่แยกกันอยู่ ระมัดระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจา หรือทัศนคติไปคนละทางอาจจะทำให้มีปัญหาปากเสียงหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่ ส่วนคนที่ไม่ชัดเจนอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะคงสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ไหม จะเดินไปก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ มันไม่มีพัฒนาการ แต่เราก็ยังรู้สึกว่ายังเสียดาย ยังอยากได้ เพราะฉะนั้นความย้อนแย้งในตัวเราเอง ถ้ามันกลับตัวก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไม่ได้ ก็คงสถานะมันไว้แบบนี้แหละ ช่างมันนะ มันไปต่อไม่ได้ มันพัฒนาไม่ได้ก็ช่างมัน ก็คงสถานะนี้ไว้ เอาเป็นว่าเรารู้อยู่แก่ใจนะ และ เปิดใจ เปิดใจให้ได้เจอคนใหม่ๆนะ คนที่อายุมากกว่าเรา คนที่เขาสนใจเรา หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วทัศนคติของเขาเป็นไปในทิศทางเดียวกับเรา อยากจะบอกคนที่ไม่ชัดเจนว่าอย่าเสียดาย ไม่ต้องไปเสียดายอะไรใดๆทั้งสิ้น เสียดายไปแล้วสุดท้ายตัวเราเป็นทุกข์ ไม่ต้องไปเสียดายว่าที่ผ่านมาน่ะ เราเสียเวลาเราทุ่มเทเราอะไรไปกับเขามากเท่าไหร่ อยู่กับปัจจุบันว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปไม่ได้คือจบแค่นั้น ส่วนคนโสด คนโสดตอนนี้อยากอยู่คนเดียวก่อน ยังไม่อยากเปิดใจ ถามว่าคนเมถุนมีคนเข้ามาไหม มีแต่ยังไม่พร้อม ยังเบื่อ ยัง ยังไม่โอเค ยังมีความสุขกับการที่จะอยู่คนเดียวอยู่ ก็โอเค ถ้าอยู่เงียบๆคนเดียวสบายใจแล้วไม่เป็นปัญหาไม่ทุกข์ใจก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะ แค่นั้นแหละ จริงๆก็ทำบุญด้วยการ ไหว้พระขอพร ไหว้พระปางมารวิชัยนะ ชาวเมถุนนะ ขอพรสักหน่อยอะไรที่มันสะดุดติดขัดหรืออะไรที่มันไม่ราบรื่นก็ขอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีพระสังฆราชหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำช่วยเหลือหรือมีกูรูคอยให้คำแนะนำหรืออาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาดลจิตดลใจก็ได้ ต่อไปชาวราศี ตุล ราศีตุลได้ แปด ดาบ หนึ่ง ดาบ และ The Temperance หมายถึงว่าตอนนี้อารมณ์ยังไม่นิ่ง อารมณ์ยังไม่จอย มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง มันเป็นความรู้สึกที่ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกมืดแปดด้าน จะเอายังไงดี จะ move on ดีไหม หรือจะเอายังไง ปัญหามีไว้แก้ สำหรับชาวราศีตุลปัญหาทุกอย่างมีไว้แก้ อย่าปิดหูปิดตาตัวเอง อย่าคิดว่ามันมืดแปดด้าน แล้วอย่าคิดว่ามันไม่มีทางออก ช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ย อารมณ์แปรปรวน แล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง คนรักก็ไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรก็ขัดใจไปหมดเข้าถึงยาก บางคนแฟนหึงก็หึงหึง หึงแบบกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลย ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง แต่บางคนแฟนก็เอาแต่การแต่งงาน มุ่งมั่นหาแต่ความสำเร็จ จนไม่มีเวลาให้คุณ จนไม่สนใจคุณ มันเหมือนชีวิตของคนราศีตุลมันไม่พอดีอ่ะ คุณกับคนรักมันเหมือนต้องมีอะไรที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยน แล้วหาสมดุลหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้มากกว่านี้ ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิกกัน แต่หลายๆคู่มันเป็นในเรื่องของ ความไม่เข้าใจกัน แล้วหาจุดกึ่งกลางไม่ได้ แล้ว The Temperance เนี่ย บางคนได้เดินทางไกล บางคนได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงาน ซึ่งมันทำให้คุณกับคนรักมีเวลาให้กันน้อยลง สนใจกันน้อยลง หรือบางคู่บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น เหมือนแยกกันอยู่ ทำงานคนละที่อยู่คนละที่ มันเลยทำให้รู้สึกว่าน้อย น้อยใจ เศร้า เขาไม่สนใจ หรือบางคนถูกจับผิดหรืออะไรแบบนี้ มันไม่มีอะไรพอดีสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ปรับสมดุลนะ ส่วนคนที่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนเหนื่อยหน่อย พยายามมาเยอะแล้ว เหนื่อยมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดผ้าปิดตาออกก่อน โลกใบนี้มีผู้หญิงคนเดียว มีผู้ชายคนเดียวหรอ มันไม่มีคนอื่นอีกแล้วหรอ หาคนที่มันเป็นไปได้หน่อยได้ไหม อย่างน้อยเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จอะ หาคนแบบนั้นลักษณะนั้นจะดีกว่าไหมนะ move on เถอะ The Temperance เนี่ย อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เขาไม่เห็นคุณค่าเรา เขาไม่เปิดตา เขาไม่เปิดใจยังไงเขาก็มองไม่เห็น move on นะคะ แต่สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้เนี่ย ก็ปิดกั้นตัวเองนะ รู้สึกว่าคนโสดราศีตุลช่วงนี้ปิดกั้นตัวเองเกินไป และดูเข้าถึงยาก และไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆ อาจจะด้วยความเจ็บช้ำ ความเศร้า ความเสียใจที่ผ่านมาคือเจ็บมาเยอะ ผิดหวังมาเยอะ แล้วตอนนี้ยังรู้สึกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางเวลาก็เหงานะ บางเวลาก็อยากมีเพื่อน อยากมีคนคุย แต่บางเวลาก็เบื่อ บางเวลาก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาที่คุณสบายใจ เอาที่คุณสบายใจก็ไม่ต้องปิดกั้นจนเกินไป ถ้ามันมีคนดีๆเข้ามา แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเขาดูแบบจริงจังและทุ่มเทกับคุณจริงๆ แล้วในระยะยาวมันดูเฮ้ย คนคนนี้เสมอต้นเสมอปลายก็ลองเปิดใจดูก็แล้วกันเนาะสำหรับคนราศีตุล ช่วงนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลตาหรือมูลนิธิโรคตาแล้วก็ทำบุญถวายน้ำดื่มปล่อยปลาหรืออะไรแบบเนี้ย อะไรที่มันมืดบอดมองไม่เห็นทางจะได้เจอกับแสงสว่างแล้วมีทางไปมีทางออกที่ดี แต่โดยรวมแล้วว่ามันเป็นในเรื่องของความสมดุลเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก เพราะว่าคนราศีตุลช่วงนี้อารมณ์ยังแปรปรวนอยู่นะจ๊ะ เมถุนแล้วตุลแล้วต่อไปชาวราศีกุม ชาวราศีกุมได้ไพ่เจ็ด เจ็ด อ่า เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย เก้าถ้วย แล้วก็หกดาบ คนที่มีปัญหาจะต้องใช้เวลา เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง คนราศีกุมจะตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้ เพราะบางเรื่องบางอย่างมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ค่อยๆคิดพิจารณา อยากจะเลิก อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งจบ เพราะว่าอะไร คิดพิจารณาให้รอบคอบ เจ็ดถ้วยหมายถึงว่าอย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา การที่คุณจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบ อาจจะต้องให้เวลากับคุณและคนรักมากกว่านี้ แต่ด้วยนิสัยหลายๆอย่างความเจ้าชู้หลายใจ อยากแล้วมีแล้วอยากมีอีกได้แล้วอยากมีอีก หรือบางคนเจอสภาวะที่แฟนเจ้าชู้ แฟนไม่รู้จักพอ แฟนนอกลู่นอกทางหรืออะไรแบบเนี้ย มัน มันต้องถามตัวเองอะว่าคุณจะโอเคไหม พฤติกรรมนี้มันทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ หรือผิดหวังในตัวเขามากไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้ ไม่ชอบคนนอกใจ ไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบคนกระร่อนปิ้นป้อน ถ้าคิดพิจารณาดีแล้ว ทบทวนดีแล้วก็ต่างคนต่างไปก็ได้นะ แต่บางคนมันไม่ได้แค่แบบตัวคุณกับตัวเขาไง บางคนมีลูก มีแบบว่าสัญญาใจ มีอะไรร่วมกัน เพราะฉะนั้นจะคิดจะตัดสินใจอะไร สำหรับชาวราศีกุมที่มีลูกมีครอบครัวแล้วก็คิดให้รอบคอบ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็ ลองดูซิ คุยกันด้วยเหตุผลก่อนว่าเปลี่ยนได้ไหม พฤติกรรมแบบนี้ นิสัยแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของคู่รักคนรักเนี่ย เตือนแค่เรื่องของความเจ้าชู้นอกใจ ความไม่รู้จักพอแค่นั้นแหละ ถ้ามันตัดปัญหาไอ้เรื่องของการเจ้าชู้หรือว่าอะไรแบบนี้เข้าได้ อ่า ออกไปได้อะ ชีวิตคู่ของคนราศีกุมก็จะมีความสุขมากกว่านี้ แต่เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาเยียวยาทุกๆสถานการณ์นะ หรือบางเรื่องก็อาจจะต้องเป็นไปตามเวรตามกรรมที่เขากำหนดมา ส่วนคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับตัวเรา มันไม่ยุติธรรมสำหรับเรากับการที่เราจะต้อง อ่า วิ่งไล่ตามเขา แล้วเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขา ก็สวัสดีลาก่อน บ๊ายบายนะ ไปหาอะไรที่มันตอบโจทย์นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่เขามั่นใจในตัวเองสูง แล้วเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือก เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากไปเป็นตัวเลือกให้เขาก็ไปอยู่ในจุดที่เรามีคุณค่า ไปอยู่ในจุดที่คนที่เขาพร้อมที่จะรักเราเปิดใจให้เราและเห็นคุณค่าในตัวเราดีกว่าเนาะ ส่วนคนโสดจริงๆแล้วช่วงนี้เสน่ห์แรงสำหรับชาวราศีกุม คนโสดมีเกณฑ์ว่ามีคนเข้ามาหลายคน เพราะฉะนั้นมีคนเข้ามาหลายคนค่อยๆคิดค่อยๆเลือก ความดีที่เขาทำกับเราในวันนี้มันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ เพราะฉะนั้นดูคนดูนานๆ บริหารเสน่ห์ให้ดีดูกันไปในระยะยาว ถ้าจำเป็นต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งขอให้เลือกคนที่เสมอต้นเสมอปลายวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น ตัดสินใจโดยใช้เวลานะ และคิดพิจารณาให้รอบคอบสำหรับคนโสด แต่ถ้าไม่คิดอะไรเยอะช่วงนี้บริหารเสน่ห์ไปมีเข้ามาก็คุยไปลันลา enjoy ยังสนุกสนานกับการเป็นโสด ยังสนุกสนานอยู่กับการบริหารเสน่ห์แบบนั้นก็ได้สำหรับชาวราศีกุมที่เป็นโสดนะ ช่วงนี้คนราศีกุมจะเจอกับเรื่องแปลกๆ ลางสังหรณ์แปลกๆ ฝันแปลกๆ ก็อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้าง โดยเฉพาะหนี้รักกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่ตามมาหลอกหลอนนะ เป็นกำลังใจให้กันทั้งสามราศีทั้งเมถุนทั้งตุลและกุมนะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง Somma Taro อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ อย่าลืมส่งกำลังใจคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้ Somma ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ